สวัสดีครับผมเพื่อนชาวมาโยนะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆอยู่ในรายการ Unboxing Manga นะครับผมก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะเรียกได้ว่า อื้อหืออมรินทร์หมดเลยนะครับผม <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ทางสปอนเซอร์ส่งมาให้ผมด้วยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะส่งหนังสือนะครับผมมาให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันเลยนะครับผมโอเคก็แกะอะไรก่อนดีเรียกได้ว่าแกะอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ทางสปอนเซอร์ส่งมาให้นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะฮะ เอาจริงๆนี่เป็นการห่อแบบใหม่นะครับที่ผมไม่เคยเห็นห่อแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับเรื่องที่ทางสปอนเซอร์ส่งมาให้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยนะครับผมเป็นเรื่องที่ผมให้ความสนใจมากๆเลยนะครับตอนผมเห็นครั้งแรกเนี่ยนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับผมเมืองลวงตากับคาเฟ่ปริศนานิไลคาไนนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยมันเป็นนวนิยายนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะแต่งโดยท่านอาจารย์ไคริอาโอซึกินะครับผมแล้วก็แปลโดยคุณวิลานะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับหรือว่าอมรินทร์นะครับที่ส่งมาให้รีวิวนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกันกับชิโร่นะครับผมหรือว่าก็คือตัวเอกของเรื่องนี้เนี่ยนะครับย้ายเข้ามาอยู่ที่เมืองเมืองนึงนะครับผมซึ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีสิ่งที่น่าแปลกประหลาดอยู่เยอะมากมายเลยแล้วก็มีวันนึงเนี่ยนะครับผมตัวหลักของเราเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับผมจากคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะครับผมซึ่งเจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็บอกว่าเออมีข้อแลกเปลี่ยนนะนั่นก็คือต้องเล่าเรื่องพิศวงมาให้เขาฟังเนี่ยสักเรื่องหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งหลังจากที่พระเอกเล่าไปเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ไม่คาดคิดเนาะก็ได้เกิดขึ้นหนักกว่าเดิมนะครับนั่นก็คือตัวหลักของเราเนี่ยพบกับเรื่องน่าพิศวงที่มากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองที่ประหลาดไปมากกว่าเดิมหรือว่าเทศกาลต่างๆที่ดูหลอนๆไปหมดนะครับผมคือเอาง่ายๆเลยคือเรื่องนี้แอบคล้ายๆเรื่องกานิบอลเวอร์ชันนิยายเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆคือผมแบบให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องนี้มากๆเลยนะฮะคือเป็นนวนิยายแนวลึกลับที่ผมชอบซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงตอนที่ผมรู้เนื้อเรื่องเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับเรื่องการนิบอลมากๆเลยนะก็นั่นแหละนะครับผมใครที่เคยอ่านเรื่องนั้นก็ลองมาตามนิยายเรื่องนี้ดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในคร่าวๆแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นทางด้านของรูปเล่มนะครับผมเป็นปกด้านนะฮะของสำนักพิมพ์เพจนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับเต็มตัว ว้าบ อืมเป็นสำนักพิมพ์ที่อยู่ในเครือของอมรินทร์นะครับผมสำหรับสำนักพิมพ์นี้นะฮะ อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นที่คั่นหนังสือนะครับผม premium มากๆเลยเนาะตามสไตล์ของสำนักพิมพ์ในเครืออมรินทร์นะครับผมทุกสำนักพิมพ์นี่คือเรียกได้ว่าแบบโอ้โหให้ของแถมที่แบบคุณภาพมากๆเลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ light novel นะครับผมมันเป็นคล้ายๆกับแบบนวนิยายนะครับผมอะไรอย่างนั้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรแบบวรรณกรรมเออเขาเรียกว่าวรรณกรรมนะครับก็คือมันก็จะไม่มีรูปภาพนะครับผมก็ต้องจินตนาการกันเอาเองเนาะแต่เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวอ่านแล้วยังไงเดี๋ยวจะลองมารีวิวให้เพื่อนๆฟังละกันนะครับผมสำหรับเรื่องเมืองลวงตากับคาเฟ่ปริศนานิไลคณัยนั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าจบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้านั่นเองนะครับผมเล่มยี่สิบสามนะครับโอเคก็เรื่องนี้เล่มยี่สิบสามหนามากนะครับผมก็จะเป็นเล่มจบแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องอ่ามุมมองนักอ่านพระเจ้าเนาะก็ต้องขอขอบคุณทางเลวอนนะครับผมแล้วก็อมรินทร์มากๆเลยนะครับที่ส่งมาให้ผมจนจบเลยเดี๋ยวตามอ่านทีเดียวแน่นอนนะครับตอนนี้ผมอ่านถึงประมาณเล่มที่สิบสี่เองนะครับผมสิบสี่ สิบห้าเนี่ยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอ่านให้จบนะครับผมแล้วก็อาจจะมีมาทำคลิปความรู้สึกนะครับผมหลังอ่านจบของเรื่องนี้ด้วยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันไปก่อนนะกันนะครับผมก็เดี๋ยวเนี่ยได้มาจบแล้วนะครับเดี๋ยวอ่านตุ้มเดียวเลยเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันก่อนละกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ดูเนื้อเรื่องนะครับผมของเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับสามารถไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับเป็นคลิปที่ผมรีวิวเรื่องนี้แบบเน้นๆเลยนะครับ <laughs> คือเรื่องนี้เอาจริงๆเป็นนิยายที่ผมชอบมากๆเลยนะแล้วก็มีทั้งมังฮวาตอนนี้นะครับแล้วก็มีทั้งเว็บตูนนะครับผมคือมีทุกอย่างแล้วอ่ะง่ายๆเลยนะครับใครที่ไม่อยากอ่านนิยายนะครับสามารถไปซื้อมังฮวาของเขาได้นะครับก็จะเป็นรูปเล่มแบบสีทั้งเล่มเลยนะดีมากๆเลยนะครับนี่นะครับผมตาม step นะครับเรื่องนี้ของแถมตึงอยู่แล้วนะฮะนี่เลย เยอะมากนะครับโปสการ์ดสี่แผ่นนะครับผมแล้วก็การ์ดธรรมดาอีกนะครับผมแล้วก็ยังมีที่คั่นหนังสืออีกนะครับอีกสองอันเนาะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวส่งของของแอนนาคอฟนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ว่าคือใครก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องเอาเลยนะครับกิมดอกจ้านะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับของแถมมันโอ้โหเรียกได้ว่า premium อยู่แล้วนะฮะเครืออมรินทร์นี่ของจริงนะครับผมโอเค ส่วนเรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นนิยายเนาะรูปเล่มใหญ่มากนะครับผมอ่านกันแบบจุกๆเลยนะฮะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับพวกพวกหน้าสีก็จะเป็นหน้าเดียวกับโปสการ์ดนั่นแหละนะครับผมตามสไตล์ของเรื่องนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางของมุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ส่งมาให้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวอ่านจบแล้วจะมารีวิวแน่นอนนะครับผมเรื่องนี้ส่วนใครที่อยากดูรีวิวก่อนนะครับผมนั่นแหละนะครับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับผมทำเอาไว้แล้วบอกเลยว่าเป็นนิยายนะครับผมที่เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยต้องอ่านสักครั้งจริงๆนะครับผมสำหรับเรื่องมุมมองนักอ่านพระเจ้านะครับเขาแต่งมาดีมากๆเลยนะครบรสมากๆเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้โอเคเดี๋ยวเรามาในส่วนของนายอินนะครับผมกันดีกว่าเนาะเรื่องนี้ก็จะเป็นสี่บล็อกเลยนะครับเอ้ยสามบล็อกเลยนะครับผมนึกว่าสี่เนาะ <laughs> สามบล็อกเลยนะครับที่ผมสั่งเองเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็มังงะทั้งหมดที่ผมสั่งมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเก็บตกจากงานหนังสือแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อที่งานเนาะก็โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับเรื่องแรกเลยนะครับผมที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเรื่องมังกรผงาดกิ้งก่าพยองนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เรื่องนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายฟินิกส์นะครับผมก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ยโดนป้ายยานะครับผมมาจากของช่องของคุณ พี จี มังงะเนาะก็ไปดูคลิปของเขามานะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออเนื้อเรื่องมันน่าสนใจดีนะครับก็เลยซื้อมานะครับผมซื้อมาอ่านเนาะเอาจริงเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกเลยนะคือผมไม่ค่อยถูกโฉลกกับหน้าปกนะครับผมแล้วก็ไม่รู้เนื้อเรื่องย่อด้วยนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับตอนแรกผมดูหน้าปกเนี่ยผมนึกว่าเป็นแนวแฟนตาซีซะอีกนะครับผมก็เลยไม่ได้ซื้อมานะฮะแนวแบบ <laughs> นั่นแหละต่อยตีแฟนตาซีต่างโลกอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ว่าก็เนี่ยนะครับผมไปปัดเห็นรีวิวมานะครับผมก็เลยตัวมาเลยเนาะเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมที่เกี่ยวกับจะมีนักเขียนการ์ตูนอยู่สองคนนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่นะครับผมที่เป็นอัจฉริยะเนาะแล้วก็มีอีกคนนึงนะครับผมที่เป็นนักเขียนการ์ตูนไร้ชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็อยู่ๆเนี่ยวันหนึ่งนะครับผมเกิดสลับร่างกันขึ้นมานะฮะเกิดการเขาเรียกอะไรวาดการ์ตูนแข่งกันปะทะกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าแบบเนื้อเรื่องน่าติดตามมากๆเลยเนาะก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบการ์ตูนมังงะหรือว่านิยายเนี่ยแนวที่ว่าประมาณว่าเกี่ยวกับการเขียนการ์ตูนนะครับผมเช่นแบบบาคุมังหรือว่าเติมฝันบนลายเส้นที่แบบเป็นพวกวาดภาพหรือ Blue Period อะไรแบบเนี้ยนะครับผมชอบหมดเลยนะสำหรับการ์ตูนแนวพวกนี้นะครับผมก็โอเคก็เรื่องนี้ก็น่าติดตามอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับเอาว่าเดี๋ยวอ่านแล้วยังไงคงไม่ได้มารีวิวหรอกนะครับผมแต่ว่าอาจจะมีพูดในคลิปมังงะ haul หรือว่ามังงะประจำเดือนอะไรแบบนี้เล่มค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ยเอาจริงๆนะครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับผมก็คือตามต่อเฉยๆนะครับผมสำหรับเรื่องเมียทิ้งปิ๊งน้องนั่นเองนะครับอ่าเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นมังงะที่ผมตามต่อนะครับผมแนว สิบแปด บวกเนาะเอาจริงแนว สิบแปด บวกเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตามต่อเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตามนะครับผมผมชอบเรื่องนี้มากเลยนะคือเนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับผมแต่ว่าฉาก service นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแบบคือถึงเนื้อเรื่องมันจะไม่มีอะไรอ่ะแต่ว่ามันชวนให้น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็ใครที่เคยอ่านนะครับก็น่าจะรู้กันเนาะว่าเนื้อเรื่องมันน่าติดตามแบบไหนเอาจริงเรื่องนี้นี่ดีมากๆเลยนะเป็นแนว สิบแปด บวกที่ผมคิดว่าผมน่าจะชอบเกือบเกือบต้นๆนี่แหละนะครับผมต้นๆเลยแหละไม่ใช่เกือบๆหรอกอันดับต้นๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องเมียทิ้งปิ๊งน้องนี่นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมซื้อมาทีเดียวสามเล่มเลยเนาะเพราะว่าไม่ได้ตามมานานมากนะครับผมก็เลยเพิ่งมาตามทีเดียวนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับคุณคุโรอิวะเมดากะไม่เข้าใจความน่ารักของฉันเลยนั่นเองนะครับผมก็เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ผมให้ god tier อยู่แล้วนะครับผมในหลายๆคลิปเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิป top สิบมังงะครั้งที่แล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นครั้งก่อนหน้านี้ที่แบบหลายปีก่อนนะครับก็ให้อยู่ god tier หมดเลยนะครับผมสำหรับเรื่องคุณคุโรอิวะเมดากะเนี่ยนะครับเป็นมังงะที่ผมให้ความสนใจแบบมากๆเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้ตามต่อสักทีเนาะเพราะว่าไม่มีเวลาอ่านเรื่องนี้เลยนะครับอ่านเรื่องอื่นไปหมดเลย <laughs> นะครับผมก็ตอนนี้เพิ่งมาซื้อตามต่อเนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผมนะครับผมซื้อมาตามต่อเพราะว่าเห็นในเฟซนะครับผมเป็นเกี่ยวกับการคอสเพย์เนาะก็คือนางเอกเราเนี่ยจะคอสเพย์นะครับผมเพื่อให้พระเอกชอบนะฮะก็เลยเออซื้อเลยก็ได้เนาะ นะครับเหมือนตอนนี้จะถึงเล่มที่หกแล้วหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าผมซื้อมาถึงแค่เล่มที่ห้าอยู่นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงก็มีรีวิวคร่าวๆนะครับผมในคลิป top สิบนะครับผมสามารถไปดูรีวิวคร่าวๆได้เนาะเรื่องนี้เรียกได้ว่าแบบผมชอบมากๆเลยนะครับผมสำหรับเรื่องคุณคุโรอิวะนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ unbox มังงะในครั้งนี้นะครับแล้วก็มีนิยายด้วยเนาะก็ใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมที่ส่งมาให้ผมจนจบเลยนะครับผมแล้วก็ส่งเรื่องใหม่มาให้รีวิวด้วยนะครับโอเคก็เรื่องนี้เดี๋ยวอ่านอะไรยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องเมืองลวงตากับคาเฟ่ปริศนานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมในคลิปต่อไปนะฮะบ๊ายบาย